มัดรวม 3 ร้านเด็ดร้านดังในงาน Fun and FRIENDS ZONE 3 มาให้ทุกคนแล้วครับ รับรองว่าเป็นร้านที่ถูกใจทุกคนแน่นอน มาเริ่มกันที่ร้านแรกร้านยำเจ๊เดือนทะเลเดือด วันนี้ผมมาตั้งแต่ช่วงเปิดร้านคนรุมซื้อเยอะมากทุกคนยำของเขาสดใหม่สะอาดน่าทานมากๆ มีทั้งกุ้งกั้งหอยปูปลาแซลมอน เรียกได้ว่ายกทะเลมาไว้ที่เชียงใหม่ให้ทุกคนแล้วครับ อร่อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเมนูยำหรือทะเลดอง น้ำยำเขามีความเด็ดแซ่บที่ไม่เหมือนใครแน่นอน และร้านนี้ก็ยังมีหอยแครงลวกกุ้งเผาแล้วก็อื่นๆอีกด้วย ชาไทย Slurpee กับน้ำเงาะ Slurpee ก็หวานเย็นชื่นใจมากๆเลยทุกคนวันก่อนมาลองแล้วติดใจวันนี้เลยสั่งมาแบบจัดเต็มเลยครับแซลมอนเขาชิ้นใหญ่เนื้อฉ่ำๆเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วที่โคตรอร่อยเลยยำปลาหมึกไข่ก็คือได้ปลาหมึกเป็นตัวๆแบบนี้เขามีความกรุบแล้วก็แซ่บมากยำปูม้าดองเนื้อแน่นจัดเต็มสุดๆกุ้งเผาคือตัวใหญ่ได้เยอะแล้วก็ยังมีมันกุ้งฉ่ำๆแบบนี้ทุกตัวเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นเด็ดแซ่บส่วนใครชอบกินหอยผมก็แนะนำให้ลองไม่ว่าจะเป็นหอยแครงลวกก็เด็ดหอยหมากก็อร่อยกินคู่กับชาไทย Slurpee คือดีร้านที่สองตรงนี้เลยเจ้าแม่ยำหอยนางรมอีกหนึ่งร้านดังใน TikTok เขาจะยำให้ดูกันสดๆแบบนี้ร้านนี้เขาใช้หอยไทยแท้ไม่เมือกไม่คาวเขาบอกว่าถ้าไม่สดยินดีคืนเงินด้วยนะทุกคนผมกล้า confirm เลยว่าหอยนางรมที่นี่เขาสดใหม่แน่นอนหอมเจียวก็ให้จุกๆโคตรเยอะจนจะล้นกล่องแล้วเขาก็บอกว่าเป็นหอมเจียวแท้100%ไม่ผสมแป้งน่าทานมากเลยทุกคนหอยคือตัวใหญ่เวอร์นี่คือรสชาติยำหอยนางรมที่ถูกต้องทำถึงสุดๆบอกเลยว่าต้องมาลองและร้านที่3นะครับคือร้านโอเด้งปากแดงเขาจะให้เราเลือกเป็นไม้แบบนี้ทุกอย่างแค่10 บาทเองทุกคนซื้อครบ10ไม้ก็แถมฟรีอีก1ไม้มีให้เลือกทั้งซุปหม่าล่าและซุปน้ำดำเลือกเสร็จเขาก็จะเอาไปจุ่มในหม้อเก้าช่องให้เราแบบนี้ครับผมเลือกมาซุปหม่าล่านะครับเขาบอกว่ามันแซ่บสะใจมากเป็นโอเด้งที่ราคาถูกแล้วก็ไม่แพงเลยอร่อยทั้งเครื่องที่ใส่แล้วก็น้ำซุปหม่าล่าซุปเขามีความเข้มข้นเผ็ดแซ่บถึงใจสุดๆคนรักหม่าล่าต้องมาลองเขามีน้ำจิ้มให้ทานคู่ด้วยนะครับยิ่งเพิ่มความอร่อยฟินเข้าไปอีกบอกเลยเป็น3ร้านเด็ดที่ต้องมาโดนในงาน Fun and FRIENDS ZONE 3จัดตั้งแต่ 28 มิถุนายนถึง 7 กรกฎาคมนี้ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ตามไปลองกันได้นะครับ